สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ มาบุญกฐินกันแล้วไป สบายใจแล้ววันนี้หายห่วง บ่ได้ห่วงหยังแล้ววันนี้เนาะ แต่ก่อนก็ค่ากำหนด รอกำหนดมื้อนั่นมื้อนี้อยู่ มื้อนี้ก็หายห่วง เอาหวยคุณเอกชัยดีกว่าวันนี้ ไปเป็นแนวทาง เจ๊แดงได้มาสี่ชุด เอารับรัฐบาลลงก่อน จั่งเอาคุณเอกชัย ประหัตเขาลงไปแล้ว เอา มางวดนี้ เอา สิบ่ทันประหัต ก็สิได้ทุกช่องนั่นล่ะ เขาลงให้ทุกช่องเลยค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งช่องเจ๊แดงแน่ สองช่องเจ๊แดงนี่ดีเด้ มาเบิ่งช่องเจ๊แดงดีเด้ ได้เห็นหน้าเจ๊แดง ช่องประหัตได้เห็นหน้าประหัตบ่ อ่ะ มาเบิ่งช่องเจ๊แดงก็เบิ่งให้แน่เนาะ เบิ่งแต่ช่องประหัตหลาย มาเบิ่งเจ๊แดงแน่ ถืกรางวัลที่ 1 ละหนีเด้ เจ๊แดงหนีเด้ เนาะ 6 โอ้ย วันที่พฤศจิกายนแล้วนะ หน้าหนาวแล้ว สิหนาวแล้ว เบิดบุญกฐินกันหนาวแล้ว รัฐบาลวงใน เออ รัฐบาล เอาไปเลย ประหัตเพิ่นชื่อหยัง รัฐบาล เอาชื่อเต็มรถ รัฐบาลวงใน เนาะ สิให้เบิ่ง ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม สั่งซื้อสินค้า เบอร์โทรเก่ง ให้เจ๊แดง งวดก่อน ไอ้ที่ได้มาน่ะ ก็บ่แม่นขึ้นชื่ออันสาวลับแลจั่งซี้ดอก อันนี้สาวลับแลมาประทับแล้วส่งให้พหัสซื่อๆ ที่จริงบ่มี ในกลุ่มหลายๆ กลุ่มที่เขาเจ้าได้มาทุกช่องนะ บ่มีชื่อประทับว่าอันสาวลับแลดอก เพราะว่าเจ๊แดงเห็นมาเต็มเบิดนี่นะ มื้อนี้ได้ตัวใด ใส่สีแดงเป็นไร ไม่ใส่สีนี่นะ งวดนี้นะคะ อันนี้คือ 20 ตุลา อ๋อ ประหัตเพิ่นลงเลยเด้ เพิ่นลงทางใด นี่เบิ่งตัวนี้ <laughs> เจ๊แดงสั่งซื้อเลยดินี่ ซื้อไว้เลยเด้ 03 07 เห็นบ่คะ ในนี่เห็นบ่ 05 09 เจ๊แดงมักตัวใดติ เขาเจ้าว่า 009 น่าจะมา เจ๊แดงมักนะคะ ตัวมักมันก็ไม่ค่อยจะออกก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ บ่ค่อยจะออกก็ได้นะคะเนาะ ค่ะ ซื้อไว้เด้อ เจ๊แดงยังซื้อไว้ละเด้นั่น นั่น นั่น เจ๊แดงซื้อไว้ละเด้นั่น นะคะ ซื้อไว้ละเด้ เจ๊แดงซื้อไว้แล้ว สิสั่งลอตเตอรี่ไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ เนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ถูกมาสี่ห้างวดเลยนี่ ในกลุ่มนี่ เทิงลาว ลาวก็ถูกมื้อนั้น ลาวก็ถูกนะ นี่ค่ะ ลาวมื้อนั้นมันออก 94 มื้อนั้นออก 94 ลาวมื้ออัน มันออกกัน 81 ค่ะ นะ อันลาวก็ออกค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนนี่ ลาวออกตัวใด ลาวออก 90 น่ะ เจ๊แดงก็ถูก หลักร้อยเข้าเป้าสองงวดแล้วครับ น่าเสียดาย ล็อกได้ 6 กับ 7 ออก โอ้ย ของเซียนอัน FC อุตรดิตถ์ หลักร้อยเพิ่นเข้าไหมเนาะ ค่ะ รออยู่นะคะ หลักร้อยเพิ่นเข้าเป๊ะ 686 เฮ้ย ผิดแต้มเดียวเนาะค่ะ เอาจังตาม FC อุตรดิตถ์นะ เอาค่ะท่านผู้ชม ลาวก็เข้าทุกมื้อนะคะ ชุดนี้นะ สี่ตัวนี้ลาวก็เข้าทุกวันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊แดง ติดตามเจ๊แดงในเด้อ เบิ่งนำเจ๊แดงก็ได้ดอกติ ประหัสเพิ่นไวกว่าเจ๊แดงนะ อันนี้ได้มาไว มันก็ลงไวเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงฝากสินค้านะคะ ครีมบำรุงกลางคืน คอลลาเจนทองคำกลางคืนตัวนี้สีขาว คอลลาเจนทองคำไว้ทากลางคืนนะคะ ริ้วรอยต่างๆ จะได้ดีขึ้น จะได้ตื้น ผิวชั้นนอกชั้นในจะได้แข็งแรงนะคะ ตัวนี้คือกันกลางวันค่ะ ทากลางวัน วันละครั้งตอนเช้านะคะ ตอนเย็นเฮาก็ทาตรงนี้ก่อนนอนนะคะ ก็ให้ผิวหน้าชุ่มฉ่ำและดูอ่อนวัยนะคะ พร้อมสมานริ้วรอยต่างๆ ให้ดีขึ้นค่ะ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะคะ ดังเจ๊แดงใช้มา 5 ปีแล้ว ก็รู้สึกว่าดีนะคะ ความขาวไม่เท่าไหร่ แต่ผิวชั้นนอกชั้นในนี่ทำให้ผิวแข็งแรงค่ะท่านผู้ชมเนาะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ จับต้องได้เลย จับต้องได้เลย ราคาไม่แพง 092-889-2568 นะคะ ผู้ใดสนใจ แล้วก็ ใช้แล้วบ่กลับมาดำมาลอกมาขาวอีก บ่ดำ บ่กลับคืนมาดำ บ่ มันคล้ายๆว่าลดน้ำหนักบ่โยโย่นะ บ่คืออันครีมอย่างอื่น ของท่านจะขาวสวยใส แต่มันจะกลับมาดำ ทำให้ผิวไม่แข็งแรง ผิวชั้นนอกบางเข้าบางเข้านะ บางคนผิวเนียนเรียบละเอียด ท่านฮู้บ่ว่าผิวของท่านน่ะบ่แข็งแรง โดนแดดก็กระทบง่าย โดนลมก็กระทบง่าย มีปัญหาเรื่องผิวหน้าโน่นนี่นั่น ไหนจะหน้าบาง ไหนจะหน้าเหี่ยว ไหนจะหน้าหมอง เมื่อโดนอากาศเนาะค่ะ แต่ตัวนี้บ่กระทบกระเทือนเลยค่ะ ไม่กระทบกระเทือนเลย หน้าไหนก็หน้าอย่างนั้นเนาะ คงที่หน้าของท่าน จั่งใดก็สิจั่งซั้น บ่มีแดด มีฝน มีลมมากระทบง่ายๆ เฮ็ดให้ผิวชั้นนอกชั้นในแข็งแรง เปล่งปลั่งสดใส แลดูอ่อนวัยค่ะ นะคะ เปล่งปลั่งสดใส แลดูอ่อนวัย บ่เชื่อเบิ่ง J Dang เวลาไปถ่ายรูปกับท่านอื่นนะ ก็ท่านก็จะสวยกว่าคนอื่นเลย นี่ล่ะคนเฮา ทาแป้งทาครีมลงไปอิหยังก็ติดง่ายเด้ ถ้าเราใช้ครีมบำรุงก่อน นี่ค่ะ คอลลาเจนทองคำตัวนี้เนาะ แยกขายเราก็แยกขาย กระปุกเดียวเราก็ขายเนาะ ท่านกลางคืนหมดไวก็สั่งแต่กลางคืนมานะคะ หอมนิดๆ อ่อนๆ ลั่นจวนใจ หอมปานสิกินได้ หอมไม่กลืนกินเนาะ ก็ทัก J Dang เข้ามาได้เบอร์โทร แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ สายตาฝ้าฟางมัว เป็นตารำคาญ เป็นยุงเป็นไยอยู่ โอ้ย สิแจ้งก็บ่แจ้ง ด้วยผลไม้ 12 ชนิดนะคะ มีน้ำมัน 12 ชนิด น้ำมันปาล์ม อะโวคาโด น้ำมันงา องุ่น ส้ม อันใดหลาย ทานตะวัน แล้วก็อะไรแดงๆ อ่ะเนาะ บำรุงสายตา บำรุงหัวใจทั้งนั้นเลยค่ะเนาะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ เป็นอาหารเสริมไม่มีพิษมีภัย อย่าบอกว่าบ่กล้ากิน มันไม่เป็นอันตราย ถ้าคุณกินยาน่ะมันจะอันตรายนะคะ อันตราย แต่กินอาหารเสริมกินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีอันตรายนะ คำว่าอาหารเสริมนี่ไม่มีพิษ ไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ ถ้ากินยานี่ท่านต้องระมัดระวังเด้อค่ะ นะ นี่เป็นอาหารเสริมใครก็กินได้ค่ะ ใครก็กินได้ แต่อยากให้เสริมตั้งแต่อายุ 10 20 18 19 ปีละไปถึงกินได้เนาะ ก็นะว่าอาหารเสริมก็กินเข้าไป เรากินอาหารไม่ครบห้าหมู่ กินตัวนี้เข้าไปก็สิเสริมได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แคลเซียมแคแม็กนี่ ป้องกันกระดูกพรุน อันนี้เป็นเสริมคือกัน บ่แม่นยานะคะ ไม่ใช่ยารักษานะ ถ้ายารักษาคุณต้องไปหาหมอ ไปหาเภสัชเขา อันนี้คือเป็นอาหารเสริมเนี่ย กินได้เลย มันแก้ปวดด้วย แก้ปวดฟัน แก้ปวดคอต่างๆ คอมือ คอตีน คอขา คอเข่า โดยเฉพาะคอเข่าเนี่ย ท่านเดินไม่ได้ ท่านจะเดินได้เลยค่ะ เนาะ เห็นผลมาแล้วหลายคนว่า เจ๊แดงเอ้ย ฉันเดินบ่ได้มานานแล้วนี่ ฉันกินยาเจ๊แดง ฉันเดินได้ โทรมาบอกเจ๊แดง เพิ่นดีใจเนาะ ดีใจเพิ่นเดินได้นะ แล้วก็เดินไม่ได้ เจ็บแฮง ปวดแฮง ย่างปู่ย่างบิณฑบาตบ่ได้ เพิ่นก็ย่างได้ เพิ่นเจ็บปวดเข้าโรงพยาบาล โอ้ย ทรมาน เข้าโรงพยาบาลก็บ่หายเนาะ กินแคลเซียมตัวนี้เลยค่ะ จะหายเนาะ กินแคลเซียมของโรงพยาบาล บ่มีแก้ปวดเด้ ตัวนี้มีแก้ปวดด้วย แก้ปวดข้อ ปวดขา ระบบคอต่างๆ แล้วก็ฟื้นฟูด้วยนะคะ นะ รับรองว่าดีค่ะ ดี ขายมาหลายปีแล้วนะ 4-5 ปีแล้วนะ ที่ขาย หลังๆ ครีมปีเดียวเนาะค่ะ สายตาคือกันค่ะ เอา เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ